มันเป็นตัวผู้ หมอแนะนำให้ฉีดวัคซีนวันนี้วันนี้วันที่
อ่าฮะ
ยี่สิบเก้า แล้ว ยี่สิบเก้า เดือนหน้ามาเจาะเลือดเตรียมทำหมันอีกเรื่องหนึ่งต้องหนึ่งเดือน
ต้องหนึ่งเดือนใช่ไหม
ครับผม
อืม สวัสดีครับ <laughs> ตาเอ อันนี้ ติมไปตรวจเลือดนะครับผม นี่ มาไงครับ แต่งตัวหล่อเลยนะครับวันนี้ แต่งตัวหล่อตรวจเลือดครับนี่กำลังใจครับกำลังใจ
เดี๋ยวตาได้ต่อไป
<laughs> กำลังใจมาให้กำลังใจพี่ติมครับพี่ติมลงตะกร้าก่อนครับผม ตาบอกตามาให้กำลังใจพี่ติมครับพี่ติมว่าไงครับ อ่ะไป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 ได้เวลาแล้ว
สีชมพูใช่
<laughs> อ่ะแม่มาถือไป นี่กำลังใจครับกำลังใจ
พร้อมยังครับ
ไปแล้วไป
ติมพร้อมหรือยังครับ
ติมพร้อมแล้ว ไปครับไปครับไปตรวจเลือดครับวันนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำหมัน
อื
วันนี้ไปตรวจเลือดก่อน
ม อ่ะกุญแจบ้าน แม่เข้ารถแล้วนะ
แมว
อืม
ไปไปเข้าไป
ไหน นี่อยู่นี่นะครับ มาครับอ่ะสู้ๆครับติมน้อย ติมสู้ๆลูกนะ ตรวจเลือดก่อนครับวันนี้ นี่อ่า อ่ะ อยากออกแล้วเดี๋ยวดิใจเย็นดิครับ น้องติมครับ ห่าวไง ห่าวทำไม ฮะ เออเดี๋ยวไปแล้วไปไป
ค่ะตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปคลินิกนะคะ เอา เสียงแมวเห่าเสียงแมวเห่า ไหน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 ถ่ายติมหน่อย ติมครับเป็นยังไงลูก ไม่ต้องร้องลูกเออ เออเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูก็เลิกเห่าแล้วลูก นี่เรากำลังเดินทางไปคลินิกกันนะคะ โอ้ตอนนี้ ฝนเหมือนแบบมีเขาน่าจะตกกันในวันนี้ มาทางนี้ท้องฟ้าแจ่มใส อืม
ไม่ได้มันไม่ได้พร้อมกันแบบนั้น
ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่คือต้องเอาเนี่ยมันเนื่องจากมันเป็นตัวผู้ หมอแนะนำให้ฉีดวัคซีนวันนี้วันนี้วันที่
อ่าฮะ
ยี่สิบเก้าแล้ว ยี่สิบเก้า เดือนหน้ามาเจาะเลือดเตรียมทำหมันอีกเรื่องหนึ่งต้องหนึ่งเดือน
ต้องหนึ่งเดือนใช่ไหม
ครับผม
อืม สวัสดีครับเพื่อนๆเมื่อเช้าเราก็พาน้องไปแล้วไปที่หาคุณหมอเนี่ยเพิ่งไปหยอดยามา หยอดยาน้องไอติมมาครับแต่ว่าคุณหมอบอกว่าเพราะมันมันครบรอบฉีดวัคซีนพอดีด้วยพอครบครบรอบฉีดวัคซีนปุ๊บนี่ คุณหมอก็เลยบอกว่า <coughs> น้องไอติมยังยังเจาะเลือดทำหมันไม่ได้ต้องรออีกหนึ่งเดือนครับก็เลยหมอบอกว่าให้เป็นเดือนหน้าดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของน้องไอติมครับเพื่อนๆ ก็เนี่ย พาไปเมื่อเช้าโอ้โหร้องตลอดทางเลยอ้าวอ้าวตลอดทางเลยเมื่อเช้าที่พาไปอ่ะ ก็ เราก็ต้องรออีกหน่อยครับคุณชายติมรออีกหน่อยครับรอดไปอีกแล้วครับวันนี้รอดรอดการตัดไข่ครับ ก็ต้องรออีกนิดนึงครับเพื่อนๆคือเพื่อความปลอดภัยของน้องนะตามที่คุณหมอเขาแนะนำมาครับเมื่อกี้ก็ฉีดวัคซีนไปแล้วก็หยอดยาไปที่หกร้อยหกสิบบาทครับน้องไอติม ครับผมเดี๋ยวน้องอาต้าก็ต้องฉีดวัคซีนแล้วด้วยเหมือนกันครับแต่ก็ต้องรออีกแป๊บหนึ่งครับผมเพราะพ่อน้อยต้องรอจังหวะหน่อยครับนี่ เดี๋ยวต้องรออีกแป๊บหนึ่งเป็นไงครับร้องตลอดทางเมาเมาเลยอ่ะ โอ้นานๆได้ขี่รถสักทีหนึ่ง นี่คุณชายสุดหล่อครับผม เดี๋ยวรอเดือนหน้าครับน้องติมรอเดือนหน้าครับเดือนนี้รอดตัวไปก่อนครับส่วนลาต้าก็โหเล่นอย่างสนุกสนานเลยครับเพื่อนๆดูดินี่ อะไรก็ได้ที่หนูเล่นได้อ่ะเนี่ย นิดหน่อยหนูก็เล่นเป็นแล้วหนูก็มีความสุขแล้วแล้วพ่อก็ได้สั่งของเล่นให้น้องแล้ววันนี้สั่งอุโมงค์ไปกับไอ้ไม้ไม้ขนไก่ ไม้ขนนกอ่ะอ่าให้น้องได้เล่นครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าของมาถึงแล้วจะทำคลิปให้ดูครับเพื่อนๆวันนี้ติมสุดหล่อสุดเลิฟกับน้องลาต้าน้องน้อย นี่ ลาไปก่อนครับเพื่อนๆลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับผม